พาไปลองนวัตกรรม MICRO NEEDLE ที่เขาว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ในไทย ช่วยแก้ปัญหาสิวได้แบบล้ำลึก จะกดสิวยุบใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องง้อคลินิก จะ work แค่ไหนดูในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในยุคโควิด สิบเก้า นี้นะคะทุกคน สิ่งที่เราทุกคนจะต้องเผชิญอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็คือต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน หมายถึงใส่แมสนะ คือทุกคนต้องสวมแมสใช่ไหมคะ คือการสวมแมสเป็นการป้องกันโรคก็จริงนะคุณ แต่ว่าปัญหาผิวที่ตามมาจากการใส่แมสเนี่ยมีเยอะเลย โดยเฉพาะปัญหาสิวนะคะ ซึ่งหมองก็เชื่อว่าก็จะมีคนที่จะแบบคันไม้คันมือแบบหมองเนี่ย คืออยากแกะอยากเกาอยากบีบบ้างแหละเนาะ แล้วมันก็จะเป็นปัญหานะคะ เพราะปกติเวลาที่เป็นสิวหลายๆคนถึงไม่ได้บีบเนี่ยก็ทิ้งรอยดำอยู่แล้ว ยิ่งถ้าคนที่บีบที่เค้นเนี่ยนะคะ ก็ยิ่งจะเกิดปัญหาทิ้งรอยดำรอยแดงไว้อีกเนาะ การรักษาในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้ยารักษาเจลแต้มสิวต่างๆ เลือกแทบไม่ถูกเลย โดยเฉพาะคลินิกรักษาสิวเนี่ยมีแทบทุกห้างคุณว่าไหมซึ่งแต่ละครั้งที่มองว่าคุณคุณที่เป็นสิวไปหาหมอเนี่ยหมอว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเราไม่ได้ไปครั้งเดียวจบนะมันต้องไปต่อเนื่องเนาะเพราะว่าถ้าไปไปหยุดหยุดเนี่ยก็ไม่โอเคใช่ไหมคะก็อาจจะไม่หายบ้างหรือว่าอาจจะมีทิ้งรอยต่างๆไว้บ้างวันนี้หมอก็เลยจะมารีวิวเจลแต้มสิวซึ่งหมอไม่ได้อัปเดตเจลแต้มสิวนานมากแล้วนะหมอว่ายี่ห้อเนี่ยทั้งถูกและดีเลยเหมาะสำหรับคุณคุณที่อาจจะอยากประหยัดงบหน่อยนะหรือว่าบางคนช่วงนี้ไม่ได้มีเวลาไปที่คลินิกนะคะเจลแต้มสิวที่หมอพูดถึงคือสูตรนี้ค่ะ MADELYN Acne Warrior Spot Gel นะคือหมองว่าถ้าดูที่ซองอะซองเขาก็น่ารักดีแต่ถ้ามาเช็คดูส่วนประกอบแล้วนวัตกรรมที่ใช้เนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะในเจลแต้มสิวสูตรนี้มีส่วนประกอบสำคัญก็คือตัว SPONGE EXTRACT นะคะก็เป็นสารสกัดจากฟองน้ำใต้ทะเลนะคุณที่มาช่วยลดเลือนรอยสิวนะคะแล้วก็มีสารสกัดจาก Tea Tree Oil จากออสเตรเลียนะคะที่มาช่วยลดสิวอักเสบเนาะสิ่งที่น่าสนใจคือตัว SPONGE EXTRACT เนี่ยคุณเขามีลักษณะพิเศษคือลักษณะเขาเหมือนเข็มเลยมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ ANTI-INFLAMMATION คือลดการอักเสบด้วยนะที่สำคัญนะยังเป็น ANTIOXIDANT ด้วยนะคือสามารถที่จะมาลดการอักเสบของสิวแล้วก็ลดเลือนรอยสิวได้ด้วยนะคะซึ่งเขาก็มีงานวิจัยจำนวนมากเลยคุณที่ศึกษาเกี่ยวกับสารสกัด sponge เนี่ยค่ะว่าสามารถที่ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้นะคะจากคุณสมบัติที่ดีงามของ sponge เนี่ยค่ะเขาก็เลยนำสารนี้มาทำเป็นนวัตกรรมที่ชื่อว่า MICRO NEEDLE MICRO NEEDLE ถ้าแปลเป็นไทยก็คือแปลว่าเข็มเล็กๆอะคุณคือพอทาเจลลงบนผิวอะจะให้ความรู้สึกว่ายุบยิบนิดนึงเหมือนเข็มทิ่มก็จะเป็นการช่วยพาสารออกฤทธิ์เข้าสู่ผิวนะคะเหมือนเป็นการไปกระตุ้นผิวให้กระชับรูขุมขนเล็กลงทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นผิวดูเรียบเนียนขึ้นแล้วก็ลดรอยดำรอยแดงจากสิวได้ผิวเราก็จะดูเนียนใสขึ้นเนาะแถมไม่ทำให้ผิวบางหรือว่าไวต่อแสงเหมือนการทำเลเซอร์นะคะสารอีกตัวที่น่าสนใจก็คือ Tea Tree Oil นะคะของ MADELYN เนี่ยเขาใช้ Tea Tree Oil จากออสเตรเลียนะคะ Tea Tree Oil เนี่ยเป็นสารที่นิยมใช้ในหลายๆแบรนด์เพราะว่า Tea Tree Oil เนี่ยเขามีสารที่ชื่อว่า TERPINEN ที่สามารถไปยับยั้งการเจริญของเชื้อแบคทีเรียได้ค่ะคุณมีคุณสมบัติเป็น ANTI-INFLAMMATION นะก็คือลดการอักเสบนะพวกที่ทำให้สิวบวมแดงต่างๆนะคะรวมถึงเป็น anti acne ก็คือมาฆ่าเชื้อสิวได้แบบที่บอกนะคะก็เลยทำให้ Tea Tree Oil เนี่ยเป็นที่นิยมนะในสูตรเครื่องสำอางหรือเวชสำอางที่เอามาใช้ในการรักษาสิวซึ่งก็มีงานวิจัยนะคะที่บอกว่า Tea Tree Oil เนี่ยสามารถที่จะใช้รักษาสิวนะที่เป็น acne vulgaris ในระดับที่เบาไปถึงปานกลางได้นะคะแล้วก็ยังมีการศึกษาการใช้ Tea Tree Oil ซึ่งในการศึกษานี้เขามีการใช้ Lavender Oil ด้วยนะคะกับรอยแผลเป็นจากสิวนะซึ่งพบว่า การใช้สองสารนี้ทำให้ประสิทธิภาพในการลดรอยแผลเป็นจากสิวอะได้ดีอีกด้วย นอกจากสารสองตัวเด่นๆที่ว่าแล้วนะคะ ในสูตรนี้ค่ะเขายังมีสารสกัดจากธรรมชาติไปอีกถึงสิบตัวนะ ที่มาช่วยบำรุงผิวแล้วก็มาช่วยลดการเกิดสิวนะคะ มีอะโลเวล่าด้วยนะที่มาช่วยปลอบประโลมและการระคายเคืองผิว ที่สำคัญไม่มี mineral oil ไม่มีซิลิโคนนะคะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสีสังเคราะห์เนาะใครที่กังวลว่าใช้สารเหล่านี้แล้วจะอันตรายหรือว่าระคายเคืองเนี่ยก็มั่นใจได้ มองให้ดูตัวเจลนิดนึงค่ะ เนี่ยคุณคุณเขาก็จะเป็นเจลใสอย่างนี้เลย คือเวลาทาก็คือทาที่บริเวณที่เป็นสิวได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เกลี่ยง่ายแต่ว่าเขาก็เกาะผิวในระดับหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขา action กับสิวอะค่ะ ก็น่าจะ work นะ เพราะเขาเกาะผิวได้โอเค มีกลิ่นหอมของ Tea Tree Oil อ่อนๆ แต่มองว่าถึงเจลเขาจะเกาะผิวได้ดีแต่เขาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ค่อนข้างสบายผิวอยู่ แล้วก็รู้สึกเย็นหน่อยๆ ยุบยิบนิดๆ คือหมองใช้แต้มก่อนนอนตอนที่เป็นสิวตื่นขึ้นมาหัวสิวก็ยุบ จริงๆทางแบรนด์เขามีการทดสอบกับอาสาสมัครที่เป็นสิวแล้วก็รอยแดงสิวด้วยนะคะ หลังทา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยค่ะ สิวยุบลงนะ แล้วก็รอยแดงก็จางลงด้วย ใครที่เป็นนะคะรอยดำสิวเป็นหลุมสิวมานาน หมองแนะนำให้ทาสม่ำเสมอ เพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการดูแลนิดนึงเนาะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบที่ว่าเนี่ยค่ะ เป็นสิวอักเสบรอยดำรอยแดงสิวนะ ไม่มีเวลาไปหาหมอที่คลินิก หรือว่าอยากจะดูแลตัวเองในงบที่ประหยัดขึ้นนะคะ MADELYN ก็เป็นอีกสูตรที่หมองแนะนำเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสารที่ใช้โอเค แถมนวัตกรรมที่นำมาใช้นะคะก็ถือว่าน่าสนใจมาก ซองนี้ขนาด ห้า กรัมนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะคุณก็สามารถซื้อได้ที่ ซี เจ Express นะ Eve and Boy นะคะ มี Konvy ด้วย Lazada แล้วก็ Shopee ก็มีเหมือนกันนะคะ ใครที่มีปัญหาสิวหรือว่ารอยดำสิวต่างๆนะคะ รวมถึงคุณคุณที่เคยใช้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยกัน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กุเรียหม่องไปแล้วค่ะ